I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจคอบชูนูนเยสนะครับสำคัญต่อทีมและพึ่งพาการทำประตูได้ เจอร์เก้นคล็อปเจ้านายใหญ่ของลิเวอร์พูลมองว่าดาร์วินนูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนั่นมีความสำคัญต่อทีมหงส์แดงอย่างมากและสามารถพึ่งพาได้ในฐานะตัวความหวังในการทำประตู นูนเยสเพิ่งจะยิงประตูที่ห้าในศึกพรีเมียร์ลีกและเป็นประตูที่แปดรวมทุกรายการในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ เมื่อค่ำคืนวันบ็อกซิ่งเดย์ที่ผ่านมาโดยที่ประตูนี้ก็ทำให้กองหน้าทีมชาติอุรุกวัยนะครับหยุดผลงานที่ทำประตูไม่ได้มา สิบสอง เกมติดต่อกันลงได้สำเร็จ กับดาวินมันชัดเจนก็น่าจำเป็นจะต้องยิงประตูเรื่องนี้การทำประตูของนูนเยสไม่เคยเป็นที่สงสัยของทีมของเราเลยเจอร์เก้นคล็อปหนุนหลังนูนเยสดาวินกับการมีบทบาทสำคัญอย่างน่าเหลือเชื่อสำหรับเราไม่ใช่แค่เรื่องการทำประตูเท่านั้นตราบใดที่คุณชนะแต่มันก็สำคัญสำหรับเขาและช่วยยกระดับเขาอีกด้วยคุณพลาดโอกาสและทุกคนก็บอกว่าคุณพลาดโอกาสในเกมที่แล้วแต่ใครจะไปสนล่ะมันผ่านไปแล้วเกมที่ผ่านมามันไม่ได้เกี่ยวอะไรด้วย โดยเช่นกันนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลก็ยังคงเชื่อมั่นในตัวดาร์วิน นูนเยสกองหน้าทีมชาติอุรุกวัยว่ามีส่วนสำคัญและเป็นความหวังในการทำประตู เจอร์เก้นคล็อปนะครับต้องเสียโมเมซาลาห์ผู้นำดาวซัลโวของทีมในซีซั่นนี้จำนวน สิบหก ประตูที่จะต้องไปเล่นในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นในเดือนมกราคมดังนั้นความหวังในการทำประตูจึงต้องฝากเอาไว้ที่ดาร์วิน นูนเยส กับดาร์วินมันชัดเจนก็น่าจำเป็นต้องยิงประตูและผมก็ไม่เคยสงสัยจากทีมของเราเลย เดี๋ยวจัดให้กับปัวมั่นใจนรุกหงแดงแทนที่ช่วงโมซาลาหายไป ก็ได้กระปัวนะครับกองหน้าลิเวอร์พูลมั่นใจว่าเหล่าแนวรุกจะสามารถก้าวขึ้นมาชดเชยการไม่อยู่ของโมเมซาลาที่ต้องไปรับใช้ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์แมตช์แอฟริกาคัพออฟเนชั่นได้ ดาร์วินนูนเยสครับสิ้นสุดสถิติปืนเฟือด สิบสอง นัดขณะที่ดิโก้โจต้าเองที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ทำประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บหลังจากหายหน้าหายตาไปร่วมเดือนในศึกพรีเมียร์ลีกที่บุกไปชนะเบอร์ลี่ สองศูนย์ เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานั่นทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปก้าวขึ้นไปเป็นจ่าฝูงนะครับ โดยซาลาห์นะครับยังมีเกมเหลืออีกหนึ่งนัดที่ต้องเล่นให้กับลิเวอร์พูลคือเกมเปิดบ้านพบกับนิวคาสเซิลในวันอาทิตย์นี้ก่อนที่เขาจะเดินทางไปตำศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นที่ทีมชาติอียิปต์โดยปีกทีมลิเวอร์พูลซัดไปแล้ว สิบหก ลูกจะหายหน้าหายตาไปราวหนึ่งเดือนนะครับ ดังนั้นการกลับมาอย่างทันท่วงทีของโชต้าจะเพิ่มจำนวนแนวรุกขึ้นในขณะที่ความมั่นใจของนูนเยสก็กลับมาแล้วหลังจากทำประตูแรกในศึกพรีเมียร์ลีกได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม กัปโปมีส่วนร่วมเจ็ดประตูในฤดูกาลนี้โดยล่าสุดก็มาจากเกมคาราคัพเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกับเวสต์แฮมเชื่อว่าพวกเขามีพลังงานมากพอที่จะผ่านช่วงเวลาที่ซาร่าไม่อยู่ได้ สำหรับผู้เล่นเกมรุกทุกคนที่ทำประตูไม่ได้มาหลายเกมหลังมันเป็นเรื่องดีเสมอที่ได้กลับมาทำประตูอีกครั้งและดาวินก็ทำได้ด้วยประตูที่ดีมากกัปโปกล่าวสำหรับดิโก้ก็ด้วยเมื่อคุณได้รับบาดเจ็บและคุณกลับมาและทำประตูได้มันเป็นเรื่องที่ดีและมีผลดีต่อความมั่นใจมันน่าจะมีความสุขมากโมจะไม่อยู่กับเราหลังจากเกมพบกับนิวคาสเซิลดังนั้นพวกเราต้องทำประตูซึ่งแน่นอนว่าผมคิดว่าผมสามารถมีส่วนร่วมได้มากกว่านี้อีก เจอร์เก้นคล็อปกับคำถามที่ว่าทีมลิเวอร์พูลของเขาเป็นผู้ท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้เต็มตัวได้หรือยัง หลังจากที่เจอร์เก้นคล็อปครับให้สัมภาษณ์หลังจบเกมมีนักข่าวได้ถามว่าพร้อมหรือยังครับสำหรับลิเวอร์พูลในการท้าชิงแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้แบบเต็มตัวได้หรือยัง เจอร์เก้นคล็อปตอบว่าว้าวมันเป็นเช่นนั้นเราพร้อมแล้วอย่างทุกคนเห็นนั่นแหละในอันดับตอนนี้เราขึ้นนำเป็นจ่าฝูงแน่นอนว่ามันเยี่ยมมากแต่เกมการแข่งขันยังมีอีกเยอะมันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้เสมอแต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราเรารู้ว่าตอนนี้เราไม่ใช่ทีมที่สมบูรณ์แบบแต่เรารู้ว่าเรากำลังมากันถูกทางแล้วแล้วเราก็อยู่ในจุดที่เราควรที่จะอยู่แล้วล่ะเราลุ้นแชมป์แล้วอย่างที่ผมบอกไปนี่ยังไม่ถึงเดือนมีนาคมเลยด้วยซ้ำเมื่อถึงตอนนั้นมันอาจจะคิดจริงจังได้ถ้าหากเรายังคงอยู่ในอันดับในการลุ้นแชมป์แบบนี้เราต้องเดินหน้าต่อไปและทำสิ่งที่ถูกต้องมีอะไรที่ต้องปรับปรุงอีกมากนั่นคือสิ่งที่เราจะทำกันต่อจากนี้ เจคอบให้สัมภาษณ์กับทาง Amazon Prime นะครับ จ่ายมาก็ได้ตัวไปเลยไม่ต้องคิดมากฟาบริซิโอ โรมาโนยืนยันอีกครั้งว่าทีมไหนพร้อมจ่ายหกสิบล้านยูโรก็เอาตัวกอนซาโล อินาซิโอไปใช้งานได้เลย ส่วนลิเวอร์พูลนั้นพร้อมจ่ายนะครับตอนนี้กำลังเจรจา อินาซิโอนะครับกลายเป็นกองหลังที่เนื้อหอมมากที่สุดคนหนึ่งไปแล้วณเวลานี้หลังจากมีรายงานมานะครับว่าเขากำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำมากมายในยุโรปไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด บาเยิร์นมิวนิก อาร์เซนอล และลิเวอร์พูลแต่วิธีเดียวที่ทำให้สปอร์ติ้งลิสบอนต้นสังกัดของเขายอมปล่อยตัวออกจากทีมในเดือนมกราคมนี้ก็คือการจ่ายค่าสินยันจำนวนเงินหกสิบล้านยูโรเท่านั้น และล่าสุดนะครับเอโบลาสื่อชั้นนำยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสก็ระบุว่าตอนนี้ดูเหมือนว่าอาร์เซนอลกำลังกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัวกองหลังในวัยยี่สิบสองปีรายนี้ในตลาดการซื้อขายนักเตะในเดือนมกราคมนี้แต่ก็มองข้ามลิเวอร์พูลที่มีความสนใจมาตลอดไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับโว้ย เพื่อความสำเร็จเป้าหมายการเสริมความแข็งแกร่งของลิเวอร์พูลช่วงตลาดนักเตะเดือนมกราคม ลุ้นแชมป์ต้องเสริมเจอร์เก้นคล็อปนะครับเตรียมความพร้อมสำหรับช่วงโปรแกรมที่แน่นเอียดและการขาดนักเตะบางคนจากปัญหาการบาดเจ็บรวมทั้งเดินทางไปรับใช้ทีมชาติ นั่นทำให้เขาต้องมองหาแข้งใหม่เพื่อดึงเข้ามาเสริมความแข็งแกร่งในช่วงตลาดพอข้างรอบสองในเดือนมกราคมนี้ หงส์แดงนะครับจำเป็นจะต้องเสริมทัพเพื่ออุดช่องโหว่ในทุกๆตำแหน่ง หากทีมอยากมีลุ้นทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษยูฟ่ายูโรปาลีก เอฟเอคัพและคาราบาวคัพด้วยเหตุผลนี้การเสริมทัพจึงมีความสำคัญเป็นอย่างมาก อย่างที่ทราบกันดีว่าเดอะเรดมีนักเตะคีย์แมนหลายคนที่กำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นร่างกายขณะเดียวกันผู้เล่นอย่างโมฮาเหม็ดซาลาห์และวัตารุเอนโดจำเป็นจะต้องเดินทางไปรับใช้ทีมชาติในช่วงเดือนมกราคมฉะนั้นเจอร์เก้นคล็อปจึงต้องหานักเตะที่สามารถลงมาทำหน้าที่แทนแข้งเหล่านั้นได้ในทันที สำหรับตอนนี้ก็มีรายงานนะครับว่าเจอร์เก้นคล็อปได้สะกิดบอร์ดบริหารว่าควรที่จะต้องทุ่มเงินเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้ามาร่วมทีมเพราะหากไม่ทำอย่างนั้นจะส่งผลกระทบต่อการลุ้นแชมป์อย่างที่พวกเขาคาดหวังเอาไว้ก็ได้ และจะต้องเสริมทัพในตำแหน่งไหนบ้างเราไปเช็คดูกันเลย ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับลิเวอร์พูลควักกระเป๋าไปประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์ราว หกพันหกร้อย ล้านบาทในช่วงตลาดการซื้อขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ก็ดูว่าเจอร์เก้นคล็อปยังไม่ได้ผู้เล่นที่ต้องการนั่นก็คือตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับอาชีพโดยช่วงที่ผ่านมานั้นอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์ต้องรับบทบาทนี้ซึ่งมีทั้งดีและแย่ผสมปนเปกันไป สำหรับเอนโดตอนแรกที่ถูกดึงเข้ามาเพื่อรับบทบาทอย่างอะไรแต่ปัจจุบันเขาพัฒนาศักยภาพและก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมได้แล้วแต่อย่างไรก็ตามโดยอายุนามที่ปาไปแล้วสามสิบปีมันก็ชัดเจนว่าเจอร์เก้นคล็อปซื้อสตาร์ชาวญี่ปุ่นมาเพื่อเป็นออปชั่นสำหรับการโรเตชัน นายใหญ่ชาวเยอรมันยังอยากได้นักเตะที่อายุน้อยและมีพลังขับเคลื่อนในการลงเล่นตำแหน่งโฮลดิ้งมิดฟิลด์ที่พอเป็นอนาคตของทีมอย่างสเตฟานบาเซติกก็ดันมาโดนอาการบาดเจ็บเล่นงานจนต้องพักยาวแถมศักยภาพของเขาก็ยังไม่พร้อมที่จะเป็นตัวหลักของทีม เป้าหมายหลักเป้าหมายที่ลิเวอร์พูลต้องการดึงตัวมาตลอดนั่นก็คืออังแดรมิดฟิลด์จากฟูมิเนเซ่โดยที่นักเตะอายุมีเพียงแค่ยี่สิบสองปีแต่เป็นตัวหลักของทีมและมีข่าวผูกพันกับหงส์แดงมานานพอสมควรอย่างไรก็ตามอาร์เซนอลและฟูลแลมก็หมายปองสตาร์ชาวบราซิลด้วยเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เดอะเรดยังมีข่าวกับอาซิเกรกองกลางดาวรุ่งของลีดยูไนเต็ดเช่นกันอย่างไรก็ตามสำหรับ รายนี้อาจจะเป็นเรื่องยากเพราะยุงทองไม่เคยมีความคิดที่จะขายดาวเตะในวัย สิบเจ็ด ปีออกจากทีมไป สำหรับอีกหนึ่งนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลจับตามองอยู่นั่นก็คือซูอัลเนเวสกองกลางดาวรุ่งคนเก่งจากค่ายเบนฟิก้าโดยพวกเขาได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มผลงานของแข้งในวัย สิบเก้า ปีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ปราการหลังตัวกลางสาวก The Kop กล้าหวังกันว่าทีมรักจะดึงตัวผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กมาร่วมทัพเนื่องจากเจอมาติสกำลังจะหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้แถมดาวเตะชาวญี่ปุ่นยังโดนอาการเดี้ยงเล่นงานจนต้องพักยาวเนื่องจากได้รับบาดเจ็บหนักในเกมชนะฟุลแลมช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ขณะที่จาเรลคอนซ่าแม้จะพัฒนาฟอร์มการเล่นอย่างต่อเนื่องจนเวอร์กิล ฟันไดค์กล่าวชื่นชมก็ตามแต่ด้วยความที่อายุยังน้อยยังจำเป็นจะต้องสั่งสมประสบการณ์อีกสักพักใหญ่ๆก่อนที่จะก้าวขึ้นมาเป็นตัวหลักของทีมในอนาคตได้ สำหรับโจโกเมสตอนนี้เจ้าตัวเปรียบเสมือนแนวรับเบ็ดเตล็ดเพราะต้องโยกไปเล่นหลายตำแหน่งทั้งการเป็นตัวแทนของเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในตำแหน่งแบ็คขวาและช่วงนี้ก็โยกไปเล่นเป็นแบ็คซ้ายจำเป็น บางครั้งก็ต้องไปยืนในตำแหน่งปราการหลังตัวกลาง อีกหนึ่งตำแหน่งในแนวรับที่หงแดงอาจจะต้องหากำลังเสริมนั่นก็คือแบ็คซ้ายเพราะกอตาสซามิกัสและอันดูโรเบอร์สันเป็นโรคเดี้ยงเล่นงานโดยต้องพักฟื้นร่างกายอีกหนัก เป้าหมายหลักลิเวอร์พูลนะครับหมายมั่นปั้นมืออยากจะได้ตัวลูคัสเบรัตโดกองหลังดาวรุ่งพุ่งแรงจากสโมสรซาวเปาโลในช่วงเดือนมกราคมนี้โดยนักเตะในวัย ยี่สิบ ปีสร้างผลงานที่สุดยอดมากๆในลีกบราซิลอย่างไรก็ตามปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะหงส์แดงด้วยการคว้าตัวนักเตะไปครอบครองได้แล้ว งานนี้นะครับเจอร์เก้นคล็อปแอนด์โคต้องเบนเข็มไปที่กอนซาโล อินาซิโอปราการหลังชาวโปรตุเกสของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมโดยลิเวอร์พูลส่งแมวมองไปดูฟอร์มนักเตะอย่างต่อเนื่องแต่งานนี้ต้องเจอกับคู่แข่งที่สำคัญนั่นก็คือเรอัลมาดริดที่อยากจะได้แข้งในวัย ยี่สิบสอง ปีเช่นกันส่วนปราการหลังอีกรายที่เจอร์เก้นคล็อปเมียงมองเอาไว้ก็คือโจนาธานทาเซนเตอร์แบ็กจอมแกร่งของในห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนแต่อาจจะยากหน่อยเพราะณตอนนี้ดาวเตะทีมชาติเยอรมันเป็นกำลังสำคัญของสโมสรในการลุ้นแชมป์บุนเดสกาเยอรมัน ส่วนแนวรุกแม้ว่าลิเวอร์พูลนะครับจะมีแนวรุกเต็มอัตราศึกแล้วก็ตามเพราะผู้เล่นทั้งหมดเต็มไปด้วยพรสวรรค์แต่บางครั้งพวกเขาก็ต้องเจอปัญหาอย่างดาร์วิน นูเญซ ลุยดิอาซและโคดี้ กักโปยังขาดความคงเส้นคงวาส่วนดิโก้โชตานะครับแม้จะหายเจ็บแล้วก็ตามแต่ก็ยังไม่ชัวร์ว่าจะยืนระยะได้จนจบซีซั่นหรือไม่ขณะที่มังโมเองต้องแบกรับภาระหน้าที่ยิงประตูมากจนเกินไปแถมช่วงเดือนมกราคมต้องเดินทางไปเล่นกับทีมชาติอียิปต์ในศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นอีกด้วย โมซาลาอายุปาไปสามสิบเอ็ดปีแล้วนั่นหมายความว่าเจอร์เก้นคล็อปจำเป็นจะต้องมองหาทายาทเพื่อมาแทนที่เขาในอนาคตโดยเบนดอตยังคงต้องสะสมประสบการณ์อีกเยอะและที่สำคัญนักเตะต้องเข้ารับการผ่าตัดรักษาอาการบาดเจ็บขณะที่ฮาวิเอเลียตเหมาะกับการยืนแผงมิดฟิลด์มากกว่าแนวรุกฝั่งขวา ด้วยเหตุผลนี้เจอร์เก้นคล็อปจึงมั่นใจว่าเขาจะมีออปชั่นมากพอหากต้องขาดผู้เล่นตัวหลักในแนวรุกฉะนั้นการดึงกองหน้าคนใหม่มาร่วมทัพในช่วงต้นปีหน้าจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเช่นเดียวกัน เป้าหมายหลัก ตอนนี้เป้าหมายหลักของลิเวอร์พูลสนใจมากๆก็คือโยฮันบากาโยโกหัวหอกฟอร์มฮอตของพีวีไฮโอเว่นแต่พวกเขาต้องสู้กับเบรนฟอร์ดที่สนใจดาวยิงทีมชาติเบลเยียมเช่นกัน สตาร์ดังในวัย ยี่สิบ ปีได้รับความสนใจอย่างมากของทีมกุนซือเจอร์เก้นคล็อปหลังจากที่สร้างผลงานที่ดีมีคุณภาพให้กับพีวีไฮโอเว่นทั้งในเกมลีกสูงสุดประเทศฮอลแลนด์และยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในซีซั่นนี้ อีกรายที่เดอะเรดสนใจก็คือยูซูฟามูโกโกหัวหอกอนาคตการของทีมชาติเยอรมนีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์หลังจากจับตาผลงานของนักเตะมานานแล้วโดยดาวยิงในวัย ยี่สิบ ปีอาจจะย้ายไปเล่นแบบยืมตัวในช่วงเดือนมกราคมเพื่อที่จะได้มีโอกาสติดทัพอินซิเล็กเยอรมันในการทำศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ แม้ว่าการเสริมแกร่งในตำแหน่งแนวรุกจะไม่ใช่เป้าหมายสำคัญในช่วงตลาดป๊อปแข้งฤดูหนาวก็ตามนะครับแต่เจอร์เก้นคล็อปอาจจะต้องขอบอร์ดบริหารเพื่อทุ่มเงินเพื่อซื้อกองหน้าเพิ่มเติมเพื่อให้ได้ใช้งานเป็นกำลังเสริมหากเกิดกรณีที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น นี่คือสถานการณ์ลิเวอร์พูลครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ